ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ มัน คล้ายๆกับตั๊กแตนกิ่งไม้อ่ะแตนแบบ แตนใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ตั๊กแตนตัวนี้ตั๊กแตนแต่ไม่ทราบชนิดไหน มีเยอะมากในป่าช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งอ่ะ
มันแบบพลางตัวแบบเหมือนกิ่งไม้มาก
เหมือนเดะ เบื่อหรือน้อยแต่ตันมั้ง
เอาไปมันไป
ไม่เห็นเป็นป่าปลาอะไรนี่นะอุ้ยตอนนั้นใหญ่โตนะปลานะ อันนั้นเลือดแต่กอเร่ใจตอนนั้น
ลงซะ
ตรง
ลง
ตรง
เลยนะจะดูอ้วนหัวจะรับลง